สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมครับผมราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID LINE ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เราลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่น้าเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผมนี่ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะนี่ครับผมเป็นรุ่นพิเศษครับผมปี2513ครับผมนี่ เหรียญนี้รายการที่1นะพี่นะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300บาทพร้อมส่งครับผมนี่ ครับรายการที่1ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2เป็นเหรียญ หลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะพี่นะนี่เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขครับผมนี่ เป็นเหรียญแบบว่า เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมเล็กนะนี่ ปกติจะเจอแต่แผ่นแบบว่าแผ่นใหญ่ๆนะพี่นะ วันนี้นานๆแบบว่าเจอเป็นแผ่นเล็กครับผมนี่เหรียญสี่เหลี่ยมเล็ก หลวงปู่เผือกวัดสาลีโขครับผมนี่ครับ ครับรายการที่2ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3เป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะพี่นะนี่ รายการที่3ครับผมนี่ ครับรายการที่3ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่4เป็นเหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อพิงค์ครับผมนี่ เหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อพิงค์รายการที่4ครับผม ครับรายการที่4ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมรายการที่5ครับรายการที่5ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่6เป็นเตาหล่อโบราณนะพี่นะ นี่เป็นเตาหล่อโบราณน่าจะเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย เป็นเตาหล่อโบราณครับผมรายการที่6ครับผมนี่ นี่ครับนี่ รายการที่6ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระ ท่ากระดานรายการที่7เป็นพระท่ากระดานรายการที่7ครับผม นี่ครับรายการที่7ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับผมนี่เหรียญกลมหลวงพ่อคูณ รุ่นกูให้พรสสนะพี่นะปี39ครับผมนี่ รายการที่8ครับผม นะครับ รุ่นกูให้พรสสนะพี่นะ นี่ปี39ครับผมนี่ รายการที่8ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นครับผมนี่ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการที่9ครับผม นะครับนี่ รายการที่9ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่10นะครับ เป็นพระปิดตารายการที่10ครับผม อันนี้เป็นทางหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับผมเนี่ย นะครับ200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นพระผงจันลอยรายการที่11หลวงปู่โตะครับผม พระผงจันลอยรายการที่11หลวงปู่โตะครับผมเนี่ย นะครับ รายการที่11ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12องค์นี้เป็นซุ้มกอครับผม เป็นพระซุ้มกอรายการที่12ครับผม นี่ครับรายการที่12ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่13เป็นปู่ทวดอาหลังหนังสือนะพี่นะนี่ปู่ทวดหลังหนังสือรายการที่13ครับผม ครับ200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นรายการที่14เป็นปู่ทวดวัดพระโคะครับผม นี่ปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะครับผมรายการที่14ครับผมนี่ ครับรายการที่14ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่15เป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาครับผมนี่ รายการที่15ครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาครับผม นี่ปี2520นะพี่นะนี่ นะครับรายการที่15ครับผม200บาทครับผม รายการที่15 200บาท ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่16ครับผม ครับ รายการที่16ครับผมเนี่ย200บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่17นะครับรายการที่17ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหล่อ เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมหลวงพ่อเงินรายการที่18ครับผมนี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะนี่ เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมครับผมนี่ โอ้ย แป๊บนึงนะพี่นะ ลื่นนี่ รายการที่18ครับผมนี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะพิมพ์ห้าเหลี่ยมหลวงพ่อเงินครับผม รายการที่18ครับผมนี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่19องค์นี้เป็นพิมพ์อะไรนะเกศบัวตูมแล้วไม่น่า นี่ครับ รายการที่19ครับผมรายการนี้ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นพระสมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์2หน้าครับผมนี่รายการที่20ครับผม นะครับนี่ รายการที่20ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่21นี่เป็นสมเด็จรายการที่21ครับผมนี่ นี่ครับรายการที่21ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่22เป็นเหรียญหลวงพ่อพักนะพี่นะนี่หลวงพ่อพักวัดโบสถ์ครับผมนานๆเจอมาทีนะพี่นะแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญปี62นะครับผมนี่ เป็นเหรียญปี62นะ นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อพักวัดโบสถ์ครับผมนี่ นะครับ นะครับวัดโบสถ์อำเภอสามโก้นะพี่นะจังหวัดอ่างทองนานๆเจอมาทีแต่เป็นเหรียญปี2562ครับผมนี่เหรียญนี้หลวงพ่อพักครับผมรายการที่22ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็น เหรียญหล่อชินราชรายการที่23เป็นชินราช2หน้าครับผมนี่ รายการที่23ครับผม ครับนี่ ครับผม จะเป็นเหรียญหล่อชินราชแบบ2หน้านะพี่นะนี่ รายการที่23ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่24เป็นเหรียญจอบใหญ่ หลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่ นะครับ เป็นเหมือนเหรียญพวกเหรียญขวัญถุงนะพี่นะนี่เงินบางคานครับผม นี่ครับ มาในพร้อมตลับเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ รายการที่24ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสังกัจจายรายการที่25นี่ พระสังกัจจายรายการที่25ครับผม นี่ครับรายการที่25ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่26ครับผม เป็นพระกิ่งรายการที่26ครับผม นี่ครับนี่ กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะนี่รายการที่26ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่27องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ วัดเจ้าฟ้าสารลอยปี05ครับผมนี่ รายการที่27ครับผม นี่ครับวัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะพี่นะนี่ ปี05ครับผม2505ครับผม รายการที่27ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่28เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาครับผมนี่ ใช่พิมพ์ขี้ตาหรือเปล่านะพี่นะ ผมจะไม่มั่นใจแล้วนะองค์นี้ ลองพิจารณากันดูก่อนนะพี่นะในรายการที่28ครับผม ไม่แน่ใจพิมพ์นะพี่นะองค์นี้ นี่ครับผมนี่รายการที่28ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่29เป็นปิดตาเนื้อตะกั่วครับผม ปิดตาเนื้อตะกั่วรายการที่29ครับผมนี่ ครับ200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่30องค์นี้เป็นพระสมเด็จ โรยผงตะไบนะพี่นะ นี่ครับผม นี่มีผงตะไบให้ได้เห็นนะ นี่ครับ เนี่ย รายการที่30นะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ